สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox map คนขายพิซซ่าสุดหลอน มันชื่ออะไรไม่รู้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมหลอนๆเหมือนโรงเรียนที่ผมเล่นไปคลิป เมื่อที่หลวงที่ผมลงไปเมื่อกี้เออ หุย อันนี้มีครับมีคนอ้วนหัวโล้น แล้วก็มีขวานด้วย แล้วก็มีพิซซ่า เขาน่าจะชอบกินพิซซ่าจนอ้วนแล้วแหละ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเขาก็คือหมา แล้วตัวเกาะกำแพงอยู่ข้างหลังคืออะไร อุ้ย ปีใครอะ ทางขวาเห็นมุกแว็บอะ น่าจะคนขายพิซซ่ามั้ง คือตุ๊กแกเหรอ <laughs> มันเกาะกำแพงได้ด้วยนะข้างหลังอะทุกคนข้างบนนะเห็นไหม นี่น่ากลัว โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย อุ้ย ว้าว ร้านพิซซ่าเหรอ เฮ้ย เปิดตรงนี้ได้ด้วย พี่การปรุงพิซซ่าอาหารพิซซ่า อ๋อใช่เป็นร้านพิซซ่าทุกคน เราต้องทำยังไง อ๋อนี่ไงรับโทรศัพท์ ฮัลโหลครับ ขอสั่งพิซซ่าที่หนึ่งครับ โอเคครับ รับทราบ โอเคโอเคโอเค เสียงเขาเรื่อยเรื่อยเรื่อย <laughs> อันนี้คืออะไร อ๋อปรุงพิซซ่าใช่ไหม อันดับแรกหยิบพิซซ่าแล้วก็ใส่เตา ใส่เตาอบ จึ๊บ วางสิ เอานี่ไงวาง โอเค รอเวลาครับ แล้วก็เสร็จแล้ว ไงต่อ ไม่ต้องปิดเหรอ กลัวไฟไหม้ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว แล้วก็ไงต่อ เฮ้ยพี่ไข่ตุ๋น อ้าว <laughs> เด้งมาที่นี่เฉย ขอโทษนะคะเมื่อกี้ก็ขออภัยด้วย พอดีว่า โอ้เผลอไปกด เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วรอโหลด โอเคโหลดเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านพิซซ่าทำไมเขาไม่มากินที่ร้านเนี่ย ออกข้างนอกได้ไหมเฮ้ยออกได้ ขี่รถเหรอ แล้วเพื่อนวิ่งกันไปไหนน่ะ ขี่รถได้ทุกคน เอา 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 โอ้ยโอเค โอเค ขับรถ ขับรถ เราต้องขับดีๆ ก็ไปทางไหนเลยเนี่ย อันนี้เหรอ ดูดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บล็อกอะไรอะ บล็อกเวสอ๋อบล็อกอะไรไม่รู้ครับ เราต้องไปส่งร้านไหนอะเฮ้ย เราต้องส่งไปส่งบ้านไหน ขอโทษครับ <laughs> บ้านไหนอะทุกคน ส่งเนี้ยเหรอ เฮ้ย แล้วเพื่อนออกมาวิ่งทำไม บ้านนี้เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่ เอานี่ก็ล้มจริงๆเลย อะไรอะ อะไรอะ มันก็บินอยู่แล้วอะทุกคน ดูเพื่อนขี่ดิ เอารถไปซะแล้ว รถไปซะแล้วทุกคน เราก็ต้องวิ่งอย่างเดียววิ่งปีนภูเขาเลย เฮ้ย เราต้องไปส่งบ้านนั้นใช่ปะ แล้วอยู่ไหนอ่ะ เอาหลงแล้ว หลงป่าแล้ว ไม่นะ อ๋อนี่ไงตรงนี้ นี่ครับ เป็นบ้านอะไรสักอย่าง นั่นแหละรถเรา แต่เราเข้าเลยนะครับกินพิซซ่าได้ไหม ใส่พิซซ่า ไม่มีพิซซ่าซะด้วย เฮ้ยใครอ่ะอ๋อลุงอ้วนคนนั้นพิซซ่ามาส่งครับ ติ้งหนึ่ง พิซซ่ามาส่งเห็นคุณว่าชอบกินพิซซ่า ร้อนอีกแล้ว ร้อนอีกแล้วทุกคนเอ้า อู้มีกลไกซะด้วยสวยแล้วทุกคน ต้องเอาชีวิตรอดอะ รีบครับรีบ กลัวกลัว เขาลงมาเขาขึ้นมามะ ไฟแดงๆเลยน่ะ แล้วเพื่อนไปไหนอะ เฮ้ยผมไม่กล้าลงอะตอนเนี้ย ลงเราน่าจะตายอะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นเห็นปะ เฮ้ย เขาต้องแก้พาสเวิร์ดเหรอ ใช่ไหม ผมไม่กล้าลงไปอะทุกคน เพื่อนอยู่กันเนี่ยอยู่แต่ไม่ได้อยู่ร้านตรงนี้หรอ ทุกคนสู้ตายไป มันอยู่ตรงนู้นนะผมเห็นมันเดินไปตรงนู้นนะ เสียงอะไรเสียงหนูร้องเหรอ เฮ้ยไม่กล้า แอบได้ไหมแอบได้ไหม นี่ไงตู้ทุกคน แอบไม่ได้ แอบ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 ปิดประตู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  นี่คืออะไร ที่เขาเข้ามาได้ไหม ไม่มีใครอยู่นี้เลยหรอ ใครก็ได้ช่วยด้วย เอากล่องบังไว้เอากล่องบังไว้ เอากล่องบังไว้เอากล่องบังไว้ จะได้เข้ามาไม่ได้ เอากล่องบังไว้ เอากล่อง โยนอุ้ยเฮ้ยเขาไม่เห็นเหรอ อ๋อเราแอบได้ทุกคนเนี่ยแอบเออเนี่ยแอบเขามองไม่เห็นหรอก เราต้องแก้ password อะไรอะ เข้าไปห้องนู้น สวยแล้ว เพื่อนไปไหนกันหมดอะ เพื่อนอยู่ที่ร้านเหรอ เอ๊ะ กล่องใหม่ ไม่กล่องมาเกินไหมอะ แล้วอะไรทางซ้ายเวลามันนับ คืออะไร วางกล่องไว้ วางกล่องไว้ แล้วเวลาคืออะไรทางซ้ายอะสีม่วงอะ คุณมาให้ผมทำแล้วผมก็แค่มาส่งพิซซ่าคุณหิวอะ ผมอุตส่าห์ ทำมาให้อุ้ยขังผมอีก แล้วเวลาคืออะไร เวลาคืออะไร คน ตอนนี้ผมแอบอย่างเดียวเลย <laughs> ผมไม่ทำอะไรเลยทุกคน เฮ้ยเพื่อนไปไหนกันหมดอะ จุกจังหวะจุกไหมจุกไหมทุกคน จุกดีกว่า <laughs> เอาเพื่อน อยู่นี่เหรอ เพื่อน สวยแล้วเราออกจากที่นี่ยังไงดี เฮ้ยมันเหมือนเกมแกนนี่เลยอะทุกคนใช่ปะเออเหมือนเกมแกนนี่เลย ต้องพังยังไงน่ะ น่าจะมีของอะไรซ่อนอยู่ เอา เพื่อนออกไปแล้วอะ เฮ้ยออกยังไงอะทุกคนสวยแล้ว ผมอุตส่าห์ทำพิซซ่ามาให้ทำไมต้องขังผมไว้ด้วยเนี่ยเฮ้ยกระโดดได้ เฮ้ย ปีนได้ทุกคน ห้องอะไรเนี่ย ห้องใต้หลังคาเหรอ เนี่ยแหละทางออกทุกคน ออกงูก่อน มันวิ่งเร็วมากเลยเมื่อกี้เออใช่ปะ ปึ๊บ น่าจะต้องลงแหละ อุ้ย ประตูล็อกอีก ทางไหนอะทีเนี้ย ดูตรงนี้อุ้ยนี่ห้องน้ำ แล้วนี่คืออะไรเนี่ยรอยอะไร <gasps> เฮ้ย ที่ขุด ที่ขุดทุกคนผมเจอที่ขุด คืออะไร ขุดอะไร ขุด เฮ้ย มีสุสานมีศพตรงนั้นด้วย ไปไปไป ไม่อยู่แล้ว เขาลือหาดหรืออะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อน หวัดดี เฮ้ยเราทำยังไงดีอะ เราติดอยู่ตรงนี้อะเพื่อน เพื่อน ตีเอาอันนี้มันใช้ตีได้ไหม ตีมันได้ไหม เพื่อนอย่าออกนะเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนก่อน มีพิซซ่า แล้วสัตว์เลี้ยงเขาอ่ะ เราจะมีความลับ เพื่อน ไปด้วย เมื่อกี้เห็นมันเดินอยู่ข้างล่าง ทีนี้ไม่รู้จะถ่ายนานหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อน อ๋อนี่ต้องกระโดดเหรอเออเพิ่งรู้ โอเคขอบคุณนะเพื่อนที่บอกคำใบ้ อันนี้อะไรอะ ห้องอะไรเนี่ยหากุญแจอีกแล้วเหรอ อุ้ยเพื่อนเราชอบมากเลยคนที่ <laughs> น้ำลายใหญ่ย้อยเลยโหอร่อยใช่ไหมนั่นน่ะ โห ปีน อึ๊บ โอเค ปีนแล้ว เราก็มาตรงนี้ครับ จุ๊บโอเค แล้วก็ ตรงนี้ เพื่อน แล้วก็ยังไงต่อ เอ้า เอาเพื่อนเพื่อนตายใช่ไหมเออเพื่อนตาย มีกีตาร์ด้วยนี่ เราต้องทำอะไร เพื่อน มีอะไรเดี๋ยว แล้วมันก็คือซ่อนไม่ได้ด้วยดิ เอามันก็ซ่อนไม่ได้ด้วยดิ เพื่อน เพื่อนอยู่ข้างนอกกัน ไปเป็นเพื่อนกำลังใจให้หน่อย เฮ้ยเราต้องแก้อะไร ลิ้นชัก ดูทีวีได้ไหม ดูทีวี เฮ้ยผมไม่ <laughs> เฮ้ย มันต้องไปทางไหนอะทุกคน ทางหน้าต่างได้ไหม ไม่ได้ ดูดิว่าข้างบนนี้มีอะไรไหม มีทางลับอะไรไหม ไม่มีครับ แล้วเพื่อนไม่อยู่กันแล้วว่า เพื่อนอยู่ข้างนอกอะอุ้ยนี่นี่นี่เพื่อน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 หนีทำไม เพื่อนเฮ้ย รองเท้า มันมา ตอนนี้ผมแอบอยู่ครับ เพื่อน มันมาไหม ตอนนี้ผมแอบอยู่นะครับ อุ้ยมีเพื่อน3 คน ดีใจมาก เพื่อน เราต้องทำอะไรอะ เราน่าจะให้แก้อะไรสักอย่าง เพื่อน มันไปไม่ได้ มันต้องเอานี้ทุบเหรอ เนาะ ลอย เพื่อนลอย ในอ่างมีอะไรไหม คน แอบตรงชักโครกได้ไหม เพื่อน เพื่อนเราไปด้วย นายไปไหนเราไป เฮ้ยห้องนี้ไม่เคยมา ห้องนี้ผมไม่เคยมา เพื่อน เปิดตู้เย็น ว้าว ชีส กินได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ใช่หนูนะ ชีสเน่าไหมเนี่ย ชีสไว้ทำอะไร เอาไว้ป้อนอาหารหนูเหรอ ชีส เพื่อน ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ทำไมเพื่อนเขาชอบลอยอย่างเงี้ยนะ เพื่อนวาร์ปเหรอ เฮ้ยมาได้ยินเสียงหนูอ่ะ อ๋อรู้แล้วผมว่าเราต้องเอาชีสไปป้อนให้หนูอ่ะ <gasps> มันอยู่ตรงนู้น รีบกลับดีกว่า เพื่อน เราต้องทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยทุกคน ผมหาทางออกไม่ได้อ่ะ มันต้องทำอะไรบ้าง มีหนูไหม มีสิผมได้ยินเสียงร้องอยู่ เพื่อน ปีนขึ้นข้างบน ปีนขึ้นข้างบนเออ เพื่อนไปด้วย วิทางใหม่ ไม่ ผมหาทางออกไม่ได้ตอนเนี้ย สวยแล้ว ตะเกียงหยิบได้ไหมหยิบไม่ได้ เฮีย เฮียบอกกันได้เฮียเฮียบอกกัน ใครที่เป็นโรคหัวใจห้ามเล่นเกมนี้เด้อให้ห้ามเล่นแบบนี้เด้อไปเล่นแบบอื่นนะ เล่นแบบ น่ารักน่ารักอปปี้ ใส่รองเท้าด้วยไหม ผมหาทางออกไม่ได้ตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าต้องออกทาง วิ่ง F F เฮ้ย ผมหาทางออกไม่ได้จริงๆ สวยแล้ว ผมได้ยินเสียงหนูตลอดเวลาเลยอะ แล้วหนูมันอยู่ไหน ตอนนี้น่าจะลอยเท้าของ ตะลุงนะครับตะลุง เปิดเก๊ะได้ไหม เฮ้ย ยังไม่ได้ ถ้าผมยังไม่ผ่านก็ต่อ Ep.2 ก็แล้วกันนะครับ โอ้โห เฮียมันอยู่ตรงนู้น เราต้อง เอาชีสไปให้หนู แล้วหนูมันจะให้ของเราปะ ตอนนี้ผมต้องหา เห็นได้ น้อง ตอนเนี้ยเราอะ ไม่รู้ว่าจะผ่านยังไง เฮ้ย อุตส่าห์จะส่งพิซซ่ามาให้ ลักพาตัวอีก ลักพาตัวจนผมร้องอุแงอุแงหาแม่กินนมนุ่ม <laughs> อุ้ยมันมา มันถือขวานมา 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 เมื่อกี้เห็นแดงๆ ชีสเนี่ย ชีส อ่ะ เอาเป็นว่าติดตามรับชม EP 2 กันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย